สวัสดีค่ะ วันนี้มีงานมาเปิดขายนะคะ งานชุดนี้นะคะ เป็นงานขึ้นรูปจากเหล็ก เอส ห้าสิบ ซี นะคะ แล้วก็จะมีเหล็ก เอส ยู พี เก้า นะคะ แล้วก็จะมีเหล็กแหนบนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะให้ดูเป็นเล่มๆนะคะ ว่ามีตัวไหนราคาไหน แล้วก็มีไม้ชนิดไหนบ้างนะคะ อาจจะมีราคาเริ่มต้นที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ ถึง สามพัน บาทนะคะ ลูกค้า อ่าเดี๋ยวแม่ค้าจะให้ดูนะคะ ตัวราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท จะเป็นงานมีดหมอขนาดใบสี่นิ้วนะคะ อ่าขนาดใบยาวสี่นิ้วค่ะ ขนาดด้ามยาวสามนิ้วห้าหุ่นนะคะ ตัวนี้จะเป็นด้ามฝักไม้พยุง ปลอกคอตรงนี้จะเป็นทองเหลืองนะคะ ลูกค้า อ่าขนาดสันจะหนาอยู่ที่หกมิลนะคะ ห้ามิลถึงหกมิลเรียวปลายนะคะ อ่าตัวนี้ราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีหกเล่มนะคะ ลูกค้ารับเล่มไหนสามารถแคปหน้าจอทักแชทสอบถามแม่ค้าได้เลยนะคะ อ่าทางร้านเรานะคะ จะมีบริการเก็บปลายทางนะคะ บวกเพิ่มหนึ่งร้อยบาท ส่วนช่องทางการติดต่อนะคะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง เจ็ด แปด หก สาม ห้า นะคะ หรือว่าจะติดต่อทาง Facebook นะคะ Facebook เอ่อ จอยจิราภานะคะ เป็นภาษาอังกฤษค่ะ J O Y L Y เก้าเก้าสอง เออ ไม่ใช่นะคะ อันนั้นจะเป็น ไลน์ ไอ ดี นะคะ ไลน์ ไอ ดี J O Y L Y เก้าเก้าสอง นะคะ อ่า เดี๋ยวจะให้ดู มีดนะคะ ตัวนี้ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ จะเป็นงานมีดเหน็บนะคะ ขนาดใบหกนิ้วค่ะ ตัวนี้ก็ด้ามฝักไม้พยุงเหมือนกันนะคะ ลูกค้า ราคาเล่มละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ขนาดสันจะหนาอยู่ที่ห้ามิลนะคะ ตัวนี้จะมีสี่เล่มนะคะ ลูกค้าสามารถแคปหน้าจอเลือกได้แล้วนะคะ อันนี้เป็นเล่มที่หนึ่งนะคะ เล่มที่สอง สาม สี่นะคะ อ่า แล้วก็จะมีงานมีดเหน็บใบข้าวขนาดใบสิบสามนิ้วครึ่งนะคะ ลูกค้า อ่า ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่เล่มละ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท ตัวนี้เป็นเหล็ก เอส ห้าสิบ ซี นะคะ ขนาดความกว้างจะกว้างอยู่ที่สองนิ้วหนึ่งหุนค่ะ ขนาดสันหนาอยู่ที่หกมิลนะคะ มีอยู่สองเล่ม ถ้าลูกค้าไม่สะดวกโอนสามารถเก็บปลายทางได้นะคะ เก็บปลายทางบวกเพิ่มหนึ่งร้อยบาทค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าให้ดูฝัก ฝักจะเป็นไม้พยุงเหมือนกันนะคะ อ่า ตัวนี้มีสองเล่มค่ะ
ใบไม้ใบเขียว
อ่า แล้วก็จะมางานโบวี่นะคะ โบวี่ไม่มีฝักนะคะ ตัวนี้มี safeguard มือขนาดใบยาวอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วนะคะ ความกว้างอยู่ที่ สอง นิ้ว หนึ่งหุนค่ะ ขนาดสันหนาอยู่ที่ หก มิลนะคะ ด้ามไม้พยุงนะคะ ตัวนี้เป็นเหล็ก เอส ห้าสิบ ซี ไม่มีฝักนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทค่ะ แล้วก็จะเป็นงานแลมโบ้นะคะ ตัวนี้ก็ขนาดใบ สิบเอ็ด นิ้วเท่ากันค่ะ ราคาเล่มละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเหมือนกันค่ะ รับประกันความคมนะคะ ทางร้านเราก็ยังมีรับประกันซ่อมนะคะ ลูกค้าตลอดการใช้งานค่ะ ใช้งานคมแตกยุบพับส่งกลับซ่อมฟรีนะคะ อ่ะ ตัวนี้จะเป็นงานโบวี่นะคะ ขนาดใบ สิบสอง นิ้วนะคะ ตัวนี้เป็นเหล็ก เอส ยู พี เก้า ค่ะ ด้ามฝักเป็นไม้พยุงนะคะ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่เล่มละ สามพัน บาทนะคะ ลูกค้าไปพร้อมฝักแบบนี้เลยอ่า ถ้าลูกค้ารับเล่มนี้ก็แคปหน้าจอแล้วก็ทักแชทได้เลยนะคะ หรือว่าจะติดต่อทางเบอร์โทรก็ได้ค่ะ อ่า มาที่งานมีดเหน็บใบข้าวนะคะ มีว่างอยู่หนึ่งเล่มตัวนี้แม่ค้าเปิดให้ที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ขนาดใบมีดยาวอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วครึ่งนะคะ ตัวนี้ก็ไปพร้อมด้ามฝักเลยค่ะ ด้ามฝักเป็นไม้พยุง อ่ะ ส่วนเล่มนี้นะคะ เป็นด้ามฝักไม้ประดู่นะคะ เหล็ก เอส ห้าศูนย์ ซี ค่ะ ขนาดใบยาวอยู่ที่ เก้า นิ้วนะคะ ขนาดด้ามยาวอยู่ที่ หก นิ้วครึ่งค่ะ ไปพร้อมฝัก ตัวนี้ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ลูกค้า ขนาดสันหนาอยู่ที่ สี่ มิลนะคะ สี่ มิลเรียวปลาย ตัวนี้บางเบาค่ะ พกพาสะดวก อ่า แล้วก็งานมีดโต้ปลายตัดนะคะ ตัวนี้จะมี safeguard มือนะคะ ขนาดใบยาวอยู่ที่ เก้า นิ้ว เจ็ด หุนนะคะ ด้ามยาวอยู่ที่ เจ็ด นิ้วค่ะ อ่ะ ตัวนี้ไปพร้อมฝัก ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท อ่ะสามเล่มนี้จะเป็นเหล็กแหนบนะคะ ลูกค้า งานมีดโต้ขนาดใบยาวอยู่ที่ สิบสอง นิ้วครึ่งนะคะ ไปพร้อมฝักเลยตัวนี้ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ขนาดสันหนาอยู่ที่ ห้า มิลเรียวปลายนะคะ อ่ะ แล้วก็จะเป็นงานมีดเหน็บนะคะ ตัวนี้ขนาดใบ สิบเอ็ด นิ้วค่ะ ไปพร้อมด้ามฝักไม้ประดู่ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ อ่ะ มีสองเล่ม มีเล่มนี้แล้วก็เล่มนี้นะคะ ตัวนี้ไม่ได้ตอกโลโก้ ราคา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเหมือนกันค่ะ อ่ะ ถ้าลูกค้ารับเล่มไหนนะคะ สามารถแคปหน้าจอทักแชทหาแม่ค้าได้เลยนะคะ ย้ำช่องทางการติดต่อนะคะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง เจ็ด แปด หก สาม ห้า นะคะ หรือว่าจะติดต่อทาง ไลน์ ไอ ดี นะคะ เจ โอ วาย แอล วาย เก้า เก้า สอง ค่ะ อ่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ